ผมอนุกรมหาเขตนะครับ ชื่อเล่นชื่อนุกปัจจุบันนี้ก็อยู่ MAP
ณัฐเศรษฐ์นะครับ NAH ครับอยู่ New Business ครับผม
ชื่อนนท์นะครับ Initial PAO ครับ ปัจจุบันเป็น Business Development อยู่ในทีม New Biz ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชยาสารยางกูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ
ชื่อจตุรงค์ทิพย์มณีนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อหนุ่ย
ชื่อสวรินทร์อภิญญายันยงค่ะ Initial คือ SAY อยู่แผนกกฎหมาย ก็ทำงานที่นี่มาสิ้นปีนี้ก็ 5 ปี
ค่ะน้ำหวาน SAR นะคะ ดูแลทีมแบรนด์ภาพลักษณ์องค์กร สื่อสารองค์กร หน้าที่ใหม่ก็คือ Customer Journey Customer Experience ค่ะ
สวัสดีครับ พี่เก่งครับ ปีนี้ก็อายุ 4 รอบแล้วครับ อยู่ฝั่ง merchant นะครับ
ชื่อเก๊ค่ะ ปวีณาสุขไทย Initial PWS ค่ะ เป็น Gen Gas Engineer แผนก Gen Gas Merchant Technical Service ค่ะ อายุงาน 1 ปี 1 เดือน
ชื่อเชงอยู่ใน BIG มา 3 ปีกว่าแล้ว อยู่ในแผนก Gen Gas
ชื่อพีรพัฒน์นะครับ หรือว่าที่ BG เรียกกันชื่อเป๊ปครับ
มะนาวธิตาพัดแก้วอิ่ม Initial TIK ค่ะ อายุงานก็ 4 ปีนิดๆ
ขึ้นมา3 กิโลครับทุเรียนครับ
กินได้ทุกอย่างค่ะ แต่ชอบกินชาเย็น
อาหารเกาหลี
ชอบอยู่กับลูกบ้างบางครั้ง อยู่กับเพื่อนบ้างในบางครั้ง
นอนดูหนังนอนดูซีรีส์ทำกับข้าวค่ะ
โกโกวาโกโกวาโกโกวาคินิซึมิดา
มาแล้วน้องฟ้าชุดโกโกวาที่น้องอยากได้โกโกวาที่น้องอยากใส่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ให้เต้นใช่ปะ แต่ว่าชอบเต้นมากกว่าชอบร้อง
อยากรู้เรื่องราวที่ปวดร้าวใจ
ใจสู้หรือเปล่า
อยากใส่ชุดไปเที่ยวค่ะ ขอแค่เป็นกางเกงขายาวกางเกงยีนอะไรก็ได้ แต่ตัวเองเป็นคนชอบใส่รองเท้าค่ะ ชอบรองเท้าสะสมรองเท้าก็จะเน้นที่รองเท้ามากกว่า ใส่รองเท้าผ้าใบสวยๆเท่ๆ
Casual
ก็ชิลๆสบายๆครับก็เป็นเสื้อเชิ้ตกางเกงสบายๆได้ครับ
อันนี้ขอ colorful หน่อยๆครับ
ชอบใส่กางเกงขาสั้นครับ แต่เสื้อข้างบนอาจจะเป็นท่อนแบบนี้ก็ได้ครับ
เรียกเลขามาชวนคุยก่อนเพื่อความคุ้นเคยสนิทสนม เพราะว่าเลขาน่าจะเป็นคนที่เราจะมีนิติสัมพันธ์มากด้วยที่สุด แล้วก็ไว้ใจเขาได้มากที่สุดในทุกๆเรื่องค่ะ
ต้องพูดคุยครับว่าในทีม Ecom มีความเห็นยังไงบ้างที่ผมเป็น MD ครับ
ไปสวัสดีพี่ไก่ค่ะ
เซตเป้าหมายว่าวันนี้มีอะไรต้องทำและมีอะไรต้อง achieve
ตามหาพ่อของลูกก่อนเลยค่ะ ว่าเป็นใคร
รอคลอด
โอ้ยดีใจไม่ต้องแพ้ท้อง
ตั้งสติก่อน <laughs> ก็ทำใจนะครับก็เข้าใจนะครับว่าเพศแม่นะครับเพศของผู้หญิงเนี่ยก็มีความยากลำบากนะครับ มีข้อจำกัดเยอะครับ
บอกภรรยาก่อน เพราะถ้าเกิดเราบอกภรรยาปุ๊บทุกอย่างความวิตกจริตอะไรจะตกอยู่ที่ภรรยาหมดเลย เราจะสบาย โอเค ไม่ต้องใช้เงินครับ
ดูว่ามีหนี้มีใครบ้างจะได้โอนหนี้ไป
คิดว่าจะเขียนใบลาออกก่อนอันดับแรกแต่คงไม่ออกครับเพราะอยู่ที่นี่มีความสุขดี
ซื้อบ้านซื้อรถซื้อรองเท้า